ร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ค่ะ
บอกรักคนที่คุณรักนะครับ
ใช่คนที่อยู่ข้างๆคุณอะไรอย่างงี้ก็บอกรักได้ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ วังนี้ไม่เต้นเหรอเวงวังสงกรานต์หนุ่มดาวดาวบ้านเอามือดมือดมือ
ได้เลย